เนี่ยมีแม่คะนิ้งมา อยู่กับเราด้วย เพื่อแม่คะนิ้ง ทำไมเราถึง หนาวถึงนอนไม่ได้ <laughs>
พอเพียงพอใจ ไปเต๊อะไปแอ่ว
โอ้ยอันนี้ โคตรหนาวแล้วตี 4แล้วนะครับตอนนี้ นอนไม่ได้เย็นมากครับ <laughs> โอ้โห ตี 4เดี๋ยวเราไปหิงไฟดีกว่าครับ โอ้เย็นมาก โคตรหนาวเย็นเลย นอนแทบไม่ได้ ลองไปดูดาวด้วยครับ โอ้โหโคตรเย็นเลยเว้ย โอ้ย ไปเดี๋ยวไปหิงไฟดีกว่าไหม โคตรเย็นเลยอะนอนไม่ได้เลยเว้ย ต้มน้ำกินเช้านี้นะครับเย็นมาก ซดน้ำไม้ไผ่ดีกว่า
น้ำดีกว่า เดี๋ยวแปรงฟันตอนเย็น ตี 5 เกือบ 5:30
นอ ตี 5:30ก็นัดกับประสานว่าเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปยอดดอยนะครับ ที่ผาแง่มนะครับ หนาวจริงๆเลย
เดี๋ยวฟังก่อน
ตัว
หนาวนี่
อุณหภูมิในเลขเดียว
มันเย็นอ่ะ
เย็น
เย็นเนาะ
ลมเลยเนาะ
นอนในเต็นท์ตะกี้นี้ดิ้นมาได้อ่ะ ต้องอยู่ท่าเดียวก่อน
ผมถ้าหมุนไปหมุนมาแบบซาวรอบละ
มาได้ผม เย็นได้เนี่ย ต้มน้ำกินนะครับเดี๋ยวโบโบนะ น้ำอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ มาโอ้น้ำไม่ไผ่เลยมอแต่เนาะ <laughs> มันหอมเนี่ย หอมเนี่ย
อันนี้ขนาดอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันธรรมดาเนาะ
นี่ เนาะ ให้นี่เลยอ่ะน้ำเดือด
ขนาดน้ำเดือดโบโบเนาะ กินยังไม่ได้เป่าอ่ะ <laughs> กินได้เป่าหน่อยนี่ สดเลยนะ
อืม
เนาะ
แต่
เย็นอ่ะ กินน้ำเดี๋ยวเราก็ขึ้นไป ยอดดอยผาแง่ม ดูฮะนี่มันเป็น เหมยที่มันออกมาจากพื้นดินนะครับ นะครับ เหมยที่มันออกมาจากพื้นดิน น้ำนะ น้ำที่มันออกจากพื้นดินนะครับ โอ้ยเย็น อ่ะอันนี้ขึ้นมา ที่ ผาแง่มนะครับ หรือว่าผาสองฤดู ดูพระอาทิตย์ ที่ ยอดดอยผาแง่มนะครับ ว้าว หามุมถ่ายก่อน โอ้ยถึงแล้วนะครับที่ ผาแง่มนะครับ ให้เวลา6 โมง 6 โมงเกือบ 20แล้ว เดี๋ยวหามุมถ่ายนะครับ อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับที่ ดอยผาแง่มนะครับหรือว่าพระบรมธาตุขุนวาง หรือว่าผาสองฤดูนะครับ ให้ชมบรรยากาศกันนะครับตอนเช้าตอนนี้6 โมง ครึ่งเลยนะครับ อันนี้ดอก กุหลาบพันปีนะครับ งาม สวยจริงๆ ทำไมสวยแบบนี้ <laughs> เราไปที่หน้าผานะครับ ไปที่หน้าผากันนิดนึง ว้าว เลยภูเขาลูกนี้ไปก็เป็นยอดดอยอินทนนท์แล้วนะครับ นี่ความสูงที่ดอยผาแง่มนี่ 2,200 เมตรนะครับ ดอยอินทนนท์นี่คือ 2,700 ตอนกลางคืนนี่หนาวมากนอนแทบไม่ได้ ประมาณน่าจะต่ำ10อะครับ 7-8 องศา ยอดดอย อันนี้ครับเป็นดอยผาแง่มนะครับเป็นหน้าผาจุดที่อันตรายเหมือนกันนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้างล่างก็เป็นบ้านขุนวางนะครับเขาจะปลูกสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ปลูกผักกันนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ต้นดอกกุหลาบพันปีดีกว่านะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะครับไหนพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ความทรงจำไว้ ดอกกุหลาบพันปีนะครับ ปีนึงเขาออกหนึ่งครั้งครับ ช่วงประมาณ ธันวามกรานะครับ แล้วก็ ต้นกันภาพนะฮะ แล้วก็ออกดอกสวยงามมาก ครับ อันนี้มันแดงกุหลาบพันปีมันแดงทั้งดอยเลยเนี่ย แม่นละ เห็นไหมครับ แดงทั้งดอยเลยครับ ตรงนั้นจะเป็นน้ำตกนะครับ ขาวๆ ขาวๆน้ำตก แล้วก็จะมีนะครับ แดงๆทั้งหมดเลยนะ ตรงเนี้ย แดงๆทั้งหมดเลย คือ ต้นกุหลาบพันปีนะครับ สางระวังเด้อ
ท่านนะมันกินนะ
โอ้ย ฮะ
กินข้างล่างนะเมื่อกี้ ไปนู่นปัก
เออหูแล้วหูแล้ว
ห้ามถอยเด็ดขาดเลยนะเว้ย
หูแล้ว งามไม่อ่านมาอ่านดอก เอ้
ดอกแดงๆเนี่ย
ยกุหลาบพันปีกันโอ้คุ้มเลยเว้ย
ดอกแดงๆจะไว้ใจได้กะ
งามแต่งามงาม เมื่อได้สายตาเปล่าจริงมันงามแต่เนาะ
แม่น
ถ้าถ่ายไปนี่มันยังหว่าแบบนี้นะ
แม่นมันยังมีการเลน
มัน โอ้มาหันแบบนี้
ห้ามมาพอที่มันเลนตัก
ก็มาชมบรรยากาศข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น เหว มีทะเลหมอกมา เราก็มานั่งชมบรรยากาศตรงนี้ อันนี้เป็นเหวเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ
หลบลม
หลบลมเย็นลมหนาวครับ ลม เย็นมาก เมื่อคืนนี้ น่าจะต่ำกว่า10องศา น่าจะ 7-8 องศานี่แหละ เย็นมาก นอน รู้สึกเลยว่า นอน ไม่ค่อยรับ
นอนมาได้อ่ะ
ได้เลย ต้องมาหิงไฟกับปีดีแฮ
เกียดลูกไปเป็นกำเป็นกำมาเลยแต่คืนแล้วแต่คืนอ่ะแต่คืนใครเดิน
โม้ครับเนี่ยแต่คืนไข่หัวเดินไก่ไปว่ะ
ไอ้ยี่
แต่กันนี้
แต่กับ
นี่ผมก็ได้ยินนะเสียง
ผมได้ยิน
แต่ผมถามเขามาดูแลเขา เดี๋ยวถ่ายหูกันเนาะไปพอกันละ แล้วมาเห็นวิวข้างบนนี่ก็หายเหนื่อยเลยนะครับ คุ้มมาก โดยเฉพาะเจ้าต้นนี้ฮะ ไฮไลท์เลยครับ กุหลาบพันปี ไฮไลท์เลย แล้วมาดูวิว ดาวนี่ก็สวยดาวนี่คือเหมือนกับอยู่แบบ ระดับเดียวกับตัวเราเลยครับ กับสายตาเลย สวยมาก เราก็ไปกางเต็นท์นอนข้างล่าง แล้วก็ เย็นครับ กางหิงไฟกัน ก่อไฟ ก็ทำอาหารอะไรกันกินก็ง่ายๆครับ ก็มีมาม่าปลากระป๋อง ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยพี่ใหญ่ แล้วก็เราก็ เนื้อหมูทอด
ผู้สนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการ
มันเป็น ข้าวเหนียว เดี๋ยวตอนเช้านี้เราจะกินต้มมาม่าครับ กับกาแฟปะ
ไป
โอเคครับลงข้างล่างครับหมอกมันคงจะไม่แค่นี้แหละ
ถ้ามันมีเดี๋ยวเขาไปถ่ายที่ดอย
โอเคครับผม
ผาล้ม
ครับ ต้นนี้นะครับนกเต็มเลยนะเราสังเกตดีๆนะ จะมีท้องแดงท้องเหลืองท้องเขียวไปหมดเลยนะครับ สวยจน นี่
ท้องมันแดง หรือว่าไอ้ นี่คือมันเนื้อไก่ สองตัวมันนอนแล้ว
นี่โอ้ย นี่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 อุ้ย ที่ผมเห็นละ ตัวหนึ่งจับหน่อยเดียว บินออกอย่าง หางมันยาวนะ ต้องแดง มาศึกษาดูเป็นนกอย่าง ใจ ดูดน้ำ ไม่ ดอกไม้ น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้
ความเป็นสิริมงคล
แม่คะนิ้งนะครับ
นิ่งมันนิ่งงูเห่าว่านิ่งไว้ก่อนนะ
ได้ใจละเย็นหมดเย็นก็พอแล้ว
กูนอนมาได้ปะ
ฝึก <laughs> เนี่ยมีแม่คะนิ้งมา อยู่กับเราด้วย ถึงว่าสารบอกนอนไม่ได้เลย แม่คะนิ้ง หรือว่าแม่คะนิ้ง ทำไมเราถึง หนาวถึงนอนไม่ได้ <laughs> เย็น ครับ เรา เข้าสู่แคมป์ เบสแคมป์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะกินอาหารญี่ปุ่น <laughs> จิบกาแฟดีกว่า มา ชงกาแฟดีกว่าวันนี้ผมบดกาแฟสดมาครับ นี่ ที่พักของเรานะครับ เป็นประสาน แรมจัน นี่บริเวณรอบๆที่เราพักนะครับ บริเวณรอบๆที่เราพักนะครับ ครับ ตรงนี้ก็หลบลมหนาวได้ หลบลมได้แต่ <laughs> หลบความหนาวไม่ได้ <laughs> เมื่อคืนนอนไม่ได้เลยเย็นมาก อันนี้ก็เป็นที่เบสแคมป์นี่มีขนมปังปิ้งนะครับ พี่ดีแฮทำไว้ โอมูชเปอร์พี่ดีแฮ โอมูชเปอร์นะครับ นี่เรามา กินอาหารทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นนะครับ มีขนมปังมีแฮม นะเดี๋ยวเรามี
เดี๋ยวทานอาหารญี่ปุ่นแฮม
อาหารญี่ปุ่นครับอาหารญี่ปุ่นนะโดยฝีมือพี่ดีแฮ หอมกาแฟเลย หอมกาแฟสด นี่ครับ โอเค ไปแล้วครับขอบคุณครับ กรอบ กินกับกาแฟสดครับ กาแฟสดที่เราดริปเมื่อกี้ ไปเลย อาหารญี่ปุ่นฝีมือ พี่ดีแฮนะครับ พานกะเหลี่ยงพี่ดีแฮ
ได้ดู
ขนมปังปิ้ง ไส้
ใช่แฮม
แฮม เผาแบบ ย่างปิ้ง
กรอบ
หอมกรุ่นกรอบๆนะครับ กรอบดูสิว่ากรอบไม่กรอบนะครับดูนะครับดูการกิน เอาครับเชฟสาร
ทานสารเนี่ย
พานสาร ผ่าน ไปหนึ่งคืนก็เป็นพานแล้วนะครับ เมื่อวานยังเป็นประสานอยู่นะครับ
เมื่อวานยังเป็นอันธพาลอยู่
อันธพาลครับ นี่ก็ใช่หมดเลยนะครับต้นกุหลาบพันปีนะครับ ต้นกุหลาบพันปีแต่ได้ครับมีอยู่ปีหนึ่งที่ไฟไหม้เยอะแล้ว ต้นมันตายไปเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ต้นกุหลาบพันปีทั้งนั้นเลยนะครับ ข้างล่างเนี่ย ก็จะมีดอกออกสีแดงๆ ครับมี ดอกสีแดงออกนะครับ เนี่ยข้างล่างนี่ใช่หมดเลยนะครับต้นกุหลาบพันปี ไฟป่าก็มาช่วย ดับไฟได้ทันนะครับ ต้นอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ เสียดายเนาะถ้ามันไหม้หมดเนี่ยเราก็เสียดายเพราะมันเป็นต้นไม้ที่หายากแล้วก็ กว่าเขาจะออกดอกทีละครั้ง ออกดอกสวยอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วทำธุระส่วนตัวก็ เก็บเต็นท์นะครับ โอเค อันนี้เป็นเขียงนะครับเป็นเขียง เอาไว้ให้กับทางรุ่นหลังนะครับ
ชาวคณะรุ่นหน้า
ชาวคณะนักท่องเที่ยวรุ่นหลังมาใช้บริการนะครับ สวัสดีครับวันนี้แล้วก็ เก็บเต็นท์เก็บข้าวของแล้วนะครับก็ ทำ คืนสู่สภาพเดิมนะครับเหมือนที่เรา ขึ้นมาตอนเมื่อวานนะครับ แล้วก็เก็บ เต็นท์เก็บของ นะครับ อย่าทิ้งอะไรไว้นอกจากรอยเท้านะครับ อย่าเก็บอะไรไปนอกจากความทรงจำนะครับ จากนะครับนี่คือที่เรามาแคมปิ้งเมื่อวานนะครับเมื่อคืนเนาะ ก็เราก็เก็บ ขยะเก็บอะไร เข้าสู่สภาพเดิมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว เราเก็บของเสร็จแล้วนะครับก็จะเดินทางต่อเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันสักหน่อยเนาะ โอเคนะครับ ผาแง่มทริปผาแง่มเดินทางกลับครับวันที่2อ้าวถ่ายรูป1 2 3โอเคไปเดินทางกลับครับ
ลุย
ครับ กลับก่อนนะครับ ช่วง ก่อน ใกล้แจ้ง ตี 3 ตี 4เรามีเรื่องเล่านะครับเดี๋ยวให้ภาษาไปเล่าข้างล่าง <laughs> เจอกัน2คนเลย <laughs> เจอเต็มเต็ม 9:30นะครับตอนนี้เราเดินทางออกจาก ดอยผาแง่มมานะครับ ครับ เอ้า มันมีกี่ตัว อันเตียวขึ้นเตียวลงเนาะ
อันนี้เหรอขาที่คอนโดลง อันนี้ขาขึ้น
อันนี้ลง อันนี้ขึ้น ดูรอยเท้าสัตว์นะครับน่าจะเป็นอีเห็น ก็ เดินขึ้นเดินลง แถวนี้นะครับ กลางคืนช่วงตี 3ตี 4นี่ เราก็เจอ <laughs> แต่มันเป็น เสียงเท้าคนเดินนะครับ เสียงเท้าคนเดินเนี่ยเหมือนเราเดินเนี่ย แจบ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 ไม่ใช่เสียงสัตว์ถ้าสัตว์นี่มันจะเบามากภาษาเนาะ ได้ยินกัน2คน ช่วงประมาณตี 3ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราหนาวมากหนาวแบบ แล้วแบบ ก็นอนไม่ค่อยได้เนาะหนาว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นพี่ดีแฮหรือเปล่าอาจจะลุกขึ้นมาไปหา ฟืนมาก่อกองไฟ เราก็ได้ยินเสียงอ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรตอนเช้าก็ ตี 4ก็ตื่นมาหนาว มาผิงไฟกับพี่ดีแฮ ก็ถามพี่ดีแฮว่าพี่ดีแฮ เช้าตื่นมาไปไหน พี่แฮผมไม่ได้ไปไหนเลย กูนอนนี่ทั้งคืน <laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่พี่ดีแฮนะครับ แล้วก็ไม่ใช่คนแน่นอน เพราะ ที่เราเดินไปข้างบนอ่ะมันก็สุดแล้วเนาะ ก็ไม่มีใครเดินขึ้นไปเพราะเราพอหลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นไปดูทะเลหมอกก่อนก็ไม่มีคน ไม่รู้ว่า เจ้าที่เข้ามา ปกปักรักษาเราหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใช่เขาก็มาคุ้มครองเรานะครับ มาดูแลเรานะครับ แล้วก็ขากลับเขาก็เดินขึ้นไปที่พระธาตุเขาก็ไปอยู่ที่พระธาตุ อันมันดอยครับนะพี่ดีแฮ ดอยเลี่ยมๆนะครับ ใช่ค่ะ ดูเลยรอบๆครับ เนี่ยครับ ข้างหลังเรา วิวเมฆหมอก ไม่ใช่ผม ฟังเสียงนกนะ และคลิปนี้ก็ต้องขอ ลากันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณพี่ดีแฮนะครับ ผู้นำทางชาวกะเหรี่ยง ที่นำพาพวกเราทั้งสองคน เดินขึ้นบนดอย และกลับลงมาอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณประสาน ที่เป็นเพื่อนร่วมทริปในครั้งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาทานข้าวกันครับ
กินจะได้
มื้อกลางวัน ขากลับนะครับ ก็พี่ ดีแฮนะครับ
พูดอะไร
พรานป่าของเรา
พูดก่อน
พรานป่าพรานกะเหรี่ยงของเรานะครับ ก็แกก็ชวนมา ทานข้าวที่บ้านนะครับ มี ผักบรอกโคลีใช่ไหมครับ
นะ
ก็มีปลา ป๋องเมื่อคืน โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับ เชื่อไหมเอ้ยเอ้ย
นี่